สวัสดีครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับตัว T-FORCE Xcalibur นะครับ ล็อตใหม่นะครับ บัสสามพันหกร้อย สเปคเดิมนะครับ สี่สิบแปด สิบหก กิกคิดนะครับ นี่รันห้องธรรมดานะครับ ไม่เปิดแอร์นะครับ ตัวนี้เลย เบอร์ห้า ผมเผาอยู่บน ห้าเก้าศูนย์ นะครับ Maximus สิบสาม Hero Samsung B D I นะครับ ที่ให้มา สี่พันหกร้อย ตอง สิบเจ็ด ซับกดไปแล้วบ้างนะครับ ยกเว้น ไอ โอ แอล อาร์ ที แอล นะครับ เพราะบอร์ดนี้ยังไม่ยอมให้กด ไฟ หนึ่งจุดห้าเจ็ด โวลต์ ยังไม่เจอ error นะครับ จัดว่าไม่ธรรมดานะครับ OC ได้แล้วสำหรับ Xcalibur สวัสดีครับ